สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบูหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในชุมชนช่อง YouTube บูหลันบรรศรี โดยได้มีการโพสต์ข้อความที่ว่า ด่วนโคตรช็อก อึ้งกันทั้งมุกดาหาร ห่า จั่วหัวแบบนี้สมาชิกต้องรีบมาอ่านแน่ๆกากกาก อีฉันมีเรื่องการตัดพยานญาติออกห้อยไว้เพียงสองปิกาจูน้อยๆกับหนึ่งจิมิ มาขยายให้ฟังค่ะ คืองี้ขอจั่วก่อนว่าไม่ทราบว่าการตัดเกิดจากท่านอัยการเปิดเองหรือเกิดจากการหารือของมวลสามฝ่าย คืออาจจะเป็นทางที่ฆ่าแต่ศาลเห็นสำนวนคำให้การเกี่ยวกับเหตุที่เกิดวันเกิดเหตุ ที่อยู่ในสำนวนแน่นหนาแล้ว ทางคุณแม่ขึ้นเบิกความโดยละเอียดก็ครอบคลุมเป็นเรื่องเดียวกัน เนื่องจากเป็นข้อเท็จจริงจึงมีความเห็นว่าถ้าเราตัดพยานซ้ำซ้อนออกไปบ้าง จะทำให้การพิจารณาคดีเร็วขึ้นแต่ขอออกตัวนะคะว่าไม่ทราบว่าเกิดจากการหารือกันทั้งสามฝ่ายแบบนี้ หรือท่านอัยการเสนอขอตัดเอง แต่เหตุผลก็คือลดความซ้ำซ้อนลดการเสียเวลา และทุกปากคำของพยานญาติก็ถูกบันทึกไว้ ในคำให้การชั้นตำรวจอัยการนำเข้าสำนวนเรียบร้อย ใช้ปากแม่สาเบิกความแทนก็ได้ แต่ถ้ามีอะไรจะเพิ่มเติมก็ยังสามารถ เรียกเข้าเบิกความได้ น้าต่ายถึงบอกว่าท่านอัยการว่าถ้าไม่มีหมายศาลเรียกมาก็ไม่ต้องมาที่ศาลอีกนั่นคือยังมีโอกาสเรียกได้และเป็นเหตุให้คุณยายสมควรต้องสแตนบายเพราะเมื่อจบการซักค้าน อาจจะต้องเพิ่มเติมอะไรหรือไม่แล้วแต่ดุลพินิจของอัยการ ดังนั้นคำให้การของพยานญาติไม่ได้สูญเปล่าเข้าอยู่ในสำนวนให้ข้าแต่ศาลได้วินิจฉัยรวมเพียงแต่อาจไม่ได้เบิกความหน้าบัลลังก์เท่านั้นเอง อันหนึ่งไม่ทราบว่าหากเป็นการหารือสามฝ่ายทางจำเลยต้องตัดด้วยหรือไม่โดยให้ใช้สำนวนแทนเช่นเดียวกันกับโจทก์ ไว้จะสืบยัดไส้มาด่วนโคตรช็อกให้อึ้งกันทั่วหน้าต่อไปกันค่ะ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ตามต่อค่ะป้า เผือกว่านอนไม่หลับแน่ๆกราบขอบพระคุณมากๆนะคะที่นำเสนอข้อมูลอีกด้านให้ เอฟ ซี ฟัง อัยการท่านเป็นต่อเยอะเลยตัดญาติแม่สาออกทั้งหมด เพื่อตบหน้าจำเลยพล ที่ให้เจ้าปู่พูดว่าจำเลยจะยอมติดคุกคนเดียวเพื่อให้ญาติฝ่ายเมียได้พ้นผิด เป็นการแก้เกมไว้นานแล้วเพราะในหมายเรียกน้องโอม เป็นพยานโจทก์คือวันที่สิบสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก้อยสามกุมารน้อยยืนแลกหมัดกับทีมทนายจำเลยน้องโอมน่ะเรียนม สี่ แล้ว ยังไงท่านอัยการก็เทรนไว้ตั้งแต่ปีกายทั้งสามคน ทีมทนายอีสานพิวัตรต้องสู้กับสามพี่น้องแห่งกกอก โดยไม่ต้องมีญาติผู้ใหญ่ มาเป็นทัพหนุน ภาพน้องชมพู่นอนหลับในเปเดียวกันกับน้องโอมคงหลอนจำเลยพลไปอีกนาน ขอบคุณสำหรับข่าวสารค่ะ ขอบคุณครับ ป้าบุหลันที่นำเสนอข่าวดีๆอีฉันติดตามช่องคุณมาโดยตลอดค่ะความน่าเชื่อถือเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ป้าบุหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า แล้วแต่ต้นตอข่าวด้วยค่ะถ้าอันไหนได้มาจากกลางๆน้ำ ก็ต้องแสดงข่าวไปแบบกลางๆแล้วใช้ความคิดของเราสอดเข้าไปในเชิงวิเคราะห์ ว่าน่าจะเป็นไปได้มากน้อยเพียงใด แต่บางข่าวมาจากต้นน้ำ มีความเท็จปรากฏแล้ว คดีนี้ทนายตั้มไม่ได้ทำแล้วข่าวเลยต้องรอสายสืบยัดไส้ อาจจะล่ากว่าเขาหน่อยเพราะต้องคอยรีเช็คค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะอธิบายได้เข้าใจกระจ่างแจ้งดีจังค่ะ จบเร็วดีที่สุดกลุ่มคนพวกนี้หากินบนซากศพไม่มีสำนึกชั่วดีมีแต่ผลประโยชน์หาคนดีไม่ได้ อย่างนี้แสดงว่าคำให้การแน่นปึก ป้าบูหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ถ้าแน่นปึกหมายถึงละเอียดนี่ใช่ค่ะแล้วตรวจสอบก็คือมันตรงกันสอดรับกันอยู่แล้วเพราะเป็นข้อเท็จจริง ป้าคะแบบนี้ทนายฝ่ายจำเลยจะลากยาวก็ไม่ได้ใช่เปล่า ป้าบัวหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ยังพอลากได้ค่ะถ้าตัดออกเฉพาะโจทก์แต่มีบางคนอย่างตาชาญน่าจะเป็นพยานร่วมฝ่ายจำเลยยังเรียกตาชาญขึ้นได้ แต่คิดว่าคำว่ายาวๆของหัวหน้าทีมทนาย หมายถึงยาวๆสามศาลเขาอาจจะมองว่าชนะชั้นต้นแพ้อุทธรณ์ชนะฎีกาหรืออีกแบบแพ้ชั้นต้นชนะอุทธรณ์ชนะฎีกา นี่แค่สอบปากคำพยานบอกเล่าหลักฐานที่เก็บไว้ยังไม่เอาออกมาทั้งซินโคตอนนิติวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญคุณวุฒิทั้งหลายที่ยังไม่เบิกความและหลักฐานอีกเป็นร้อยชิ้น รวมถึง ดี เอ็น เอ ด้วย มันเพิ่งจะเริ่มต้นค่ะ ป้ายานข่าวเร็วจริงตามป้ายาน ขอบคุณข้อมูลค่ะตามติดจดจ่อขอขอบคุณช่องป้ายานและขอติดตามเป็นอันดับแรกค่ะ ไม่กล้ากระพริบตาเลย ป้าบูหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ต้องเรียกว่าไม่กล้าขมิบตาสิคะ ฮ่า เห็นด้วยค่ะดีค่ะจะได้จบเร็วขึ้นทำให้คนนอนไม่หลับต่อไป ดีใจด้วยนะคะเราจะได้เห็นผลไวๆน่าจะตัดฝ่ายจำเลยด้วยนะหมั่นไส้หนังย่าปอบ ตามกันต่อไป ดูทุกคลิปเลยครับป้ายานติดตามค่ะ รอดูป้าอยู่ตลอด ขอขอบคุณสำหรับข่าวค่ะบุญรักษานะคะ